ดู หูยเน่งฟิล์มตัวใหม่มาเว้ย ให้ดู ฟิล์มตัวเก่าอ่ะ โคตรเจ๋ง แต่ตัวเนี้ยจี๊ดกว่า ฟิล์มกันเสือก คนเสือกมองไม่เห็น แม่งกันเสือกยังไง อยากรู้ไหมติดให้ดูมา ฟิล์มตัวเก่าที่กันแตกอ่ะ อันนั้นอ่ะ100 บาท อันเนี้ย150 บาท แต่กันแตกและกันคนมองด้วยยังไง มาดูนี่แพ็กเกจแกะมาเลย พอแกะมาปุ๊บจะเห็นนี่ ที่ดึงฝุ่นและผ้าเช็ดจอ อย่างนี้ข้างในฟิล์มตัวเนี้ยเหมือนฟิล์มกันแตกปกติ แต่แม่งทนและกันคนมอง เดี๋ยวติดเลย test มาไอ้ตัวเนี้ยติดโคตรง่าย เช็ดให้สะอาดเอาฝุ่นออกให้หมด แล้วก็วางให้ตรง แล้วก็วางแปะเข้าไปเลย แล้วก็รูด แค่นั้นจบ นี่ติดเสร็จแล้วภาพไม่ drop แล้วหันข้างไม่เห็นหันข้างข้างนึงไม่เห็นกันคนมองมา test กันว่าแม่ง ทนทานมากแค่ไหน นี่ดู หูยดู นี่จออะแม่งยังแจ่มไม่มีแตกแต่อย่าไป test เล่นนะ ข้างหลังอ่ะแม่งไม่เหลือบอร์ดอ่ะแม่งเสียหมด เป็นไงโคตรทน ถ้าชอบกดในตะกร้า ชอบไหมชอบกดหัวใจกดติดตามไป อ่ะยินเครื่องมึงอ่ะ